สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิป รถจักรยานยนต์ Yamaha จี ที หนึ่งสองห้า รุ่นนี้ก็เป็น รุ่นสายพานนะครับ สำหรับรถคันนี้ใช้งาน มาแล้ว สองหมื่น กว่ากิโลนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น ไมล์รอบแรกนะครับ ก็ เพิ่งจะทำการแกะเป็นครั้งแรกเลยฮะสำหรับ จี ที คันนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เวลา สตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะติดเครื่อง เวลาจะออกตัวนะครับบิดคันเร่ง แล้วก็มีอาการกระตุกกระตุกนะฮะ ผมก็เลยได้ทำการ วิเคราะห์แล้วก็รื้อ ชุดข้างออกมานะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ นำมาเช็คดูนะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Yamaha จี ที หนึ่งสองห้า ในคันนี้นะครับมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราก็มา ชมปัญหาที่ผมได้เจอในวันนี้นะครับ เพื่อที่หลายๆท่าน จะ สังเกตอาการรถของท่านนะครับ เพราะว่า ฝืนใช้ไปนานๆก็อาจจะ มีอะไหล่หลายๆตัวที่จะเสียตามมาก็เป็นได้นะครับเราก็มาชมกันนะครับว่า ต้นเหตุที่ทำให้รถมีอาการ ออกตัวแล้วสั่นๆและกระตุก คืออะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ รื้อออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่ มีปัญหานะครับก็คือชุด สไลด์ท่อนหลังเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ปกติแต่ตัวที่มีปัญหาก็คือ นะฮะแผ่นคลัตช์เนี่ยนะฮะ คลัตช์สามก้อนก็จะหมดนะฮะ เหลือแต่แผ่นปีเนียมนะฮะแผ่นคลัตช์ก็ ไม่แทบไม่เหลือนะฮะ เพราะว่า แผ่นตัวนี้ครับตรงปีเนียมตรงนี้เขาก็จะ ไปสัมผัสกับ เสื้อเสื้อคลัตช์ตัวนี้นะครับ เพราะปกติเขาต้องเป็นผ้าคลัตช์สัมผัสกับเสื้อคลัตช์ตัวนี้ แต่สำหรับคันนี้ก็คือ ผ้าคลัตช์หมดเกลี้ยงไม่เหลือนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนคลัตช์ สามก้อนนะฮะ เน้นเป็นของแท้ก็จะดีนะของแท้จะมีคำว่า E X E D Y นะครับ ผมก็ได้เบิกของแท้มา เป็นของ Yamaha นะฮะ นะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ว่า E X E D Y เนี่ยผ้าคลัตช์เขาจะหนาประมาณนี้นะฮะ ใช้ของแท้ก็ ดีที่สุดนะครับสำหรับการใช้งานแบบใช้งานแบบยาวๆนะฮะ แล้วก็เวลาเรา ถอดมาแล้วเราก็ดูเม็ด เม็ด ตุ้มแรงเหวี่ยงนะฮะ ถ้ามีรอยสึกก็เปลี่ยนไปด้วยก็ดีนะครับ จะมีหกเม็ดนะฮะ ผมได้ทำการเบิกมาหมดนะหกเม็ดเขาจะแยกขาย น้ำหนักก็สิบเอ็ดกรัมนะฮะของเดิมๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรา อย่ามองข้ามนะคือสายพานนะครับ เปลี่ยนด้วยก็ดีนะถ้าถอดมาแล้วครับถ้ามีรอยแตกอะ ครับ ก็รื้อมาแล้วพอมีงบประมาณหน่อยก็เปลี่ยนไปเลยก็มันก็จบนะฮะ นี่ก็คืออาการรถที่ มีอาการออกตัวแล้วสั่นๆ กระตุกกระตุกนะครับสำหรับ Yamaha จี ที หนึ่งสองห้า ในในคันนี้ที่ผมได้เจออาการ แล้วก็นำมาฝากให้กับ เอฟ ซี ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ได้รับชมกันนะครับ รถท่านใดมีอาการกระตุกกระตุกนะฮะก็ หรือฝาเนี่ยฝาแคร้งมาดูได้เลยนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นที่เม็ด เม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่บางอาการก็เป็นที่ชุดคลัตช์ก็มีส่วนนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะอาการใกล้เคียงกัน บางทีก็ ต้องเปลี่ยนนะครับตามกำลัง เงินในกระเป๋าของเรานะครับบางท่านเงินน้อยก็เปลี่ยนทีละจุดก็ได้นะครับแต่ ถ้า พอมีงบประมาณหน่อยก็เปลี่ยนหมดก็ดีนะครับเพื่อ การใช้งานได้แบบยาวๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ